สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.เดินหน้าทุน ODOS รุ่นที่ 2 พร้อมประกาศผล 27 ตุลาคมนี้ค่ะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจกับสถานศึกษา เกี่ยวกับการคัดเลือกและการเสนอชื่อนักเรียนและนักศึกษา เพื่อเข้าร่วมโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศ Outstanding Development Opportunity Scholarship หรือ ODOS รุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษา ส่งเสริมการเติบโตและพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเด็กทุกคนอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียม โดยให้ทุนแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี ซึ่งขาดแคลนโอกาสให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในสาขาที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ อย่างยั่งยืน นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ปลายทางเราจะได้สร้างช้างเผือก และติดตามการกลับมาพัฒนาประเทศในด้านใดบ้าง ไม่อยากให้ภารกิจจบแค่การได้รับทุนเท่านั้น แต่เราต้องติดตามด้วยว่าเด็กกลับมาแล้วมีงานทำหรือไม่ ตรงสายที่เรียนหรือไม่ อย่างไรก็ตามขอฝากไว้ในเรื่องของการส่งเสริมในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากด้านวิทยาศาสตร์เท่านั้น
มีทุน ก็โชคภายในว่าเราต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นค่ะก็อันนี้เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลสานต่อมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาเด็กที่มีศักยภาพนะคะ จะได้ไม่ติดอยู่ในกับดักความยากจน อันนี้ก็เป็นรุ่นที่3ละ จริงๆถือว่าเป็นรุ่นที่2แต่ว่าจัดไปแล้ว2 รุ่น
รุ่นที่สองจากแล้วสองใช่ครับ
ใน4รุ่นนะคะ ก็น่าจะทำให้น้องๆเนี่ยได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้มากขึ้น แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ได้ คุยกับทุกคนไปก็คือหวังว่าปลายทางเนี่ยค่ะเราจะสามารถ สร้างช้างเผือกแล้วก็ ติดตามว่าช้างเผือกที่สำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยกลับมาพัฒนาประเทศในจุดไหน อย่างไรบ้าง ไม่อยากจะให้งานมันจบแค่ สอบได้ทุนแล้วก็ภารกิจฉันเสร็จละส่งเด็กไป แต่เราต้องติดตามต่อไปว่าเด็กกลับมาแล้วเขามีงานทำเขาทำงานตรงกับสิ่งที่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการว่ากลับมาพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ กับอีกอันหนึ่งที่ฝากไว้ก็คือในโอกาสครั้งหน้าคือครั้งนี้น่าจะเน้นในเรื่องของ วิชา STEM นะคะ Science Technology Engineering Math อะไรเหล่านี้ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็น hard skill แต่อันที่จริงเนี่ยมันก็มี skill set อื่นๆที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนาประเทศได้เช่นเดียวกัน แล้วเด็กๆเนี่ย เราจัดเด็กเก่งเนี่ยเราก็น่าจะต้องดู ศักยภาพในแต่ละด้านไม่น่าจะต้องเน้นเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์เท่านั้น เด็กที่มีศักยภาพด้านศิลปะด้านภาษาด้านดนตรีด้านกีฬา ก็น่าจะได้รับโอกาส ส่งเสริมพัฒนาได้เช่นเดียวกันก็ฝากทาง ดร.ไกรยศได้ดูรูปแบบของการที่จะให้ทุนเหล่านี้ด้วยกับอีกอันหนึ่งก็คือ เราเน้นไปที่ผู้ที่เรียกว่ามาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะก็อยากจะให้คำนึงถึง น้องๆในครอบครัวยากจนในเมืองด้วยซึ่งถึงแม้ว่ารายได้ต่อครัวเรือน เขาอาจจะสูงเกินเส้นความยากจนแต่ด้วยค่าครองชีพที่สูงในเมืองเนี่ยค่ะเขาก็คือคนที่เติบโตมาในครอบครัว ยากจนในเมือง แล้วก็โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาก็อาจจะยังด้อยอยู่เช่นเดียวกันก็อยากจะให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยในอนาคตค่ะ
ด้านนายไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้กล่าวว่าสำหรับ ODOS รุ่นที่ 2 รับจำนวน 1,200 คน ศึกษาในประเทศ 1,100 คน และไปศึกษาต่อต่างประเทศ 100 คน กรณีผู้รับทุนในต่างประเทศก่อนเดินทางไปศึกษาต่อ ผู้รับทุนต้องเข้าทดสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษ IELTS และต้องได้รับคะแนนไม่ต่ำกว่า 5.5 จากคะแนนเต็ม 9 และจะต้องกลับมาปฏิบัติงานในประเทศไทย ซึ่งสามารถเลือกปฏิบัติงานได้ทั้งหน่วยงานของภาครัฐหรือเอกชน โดยเน้นให้ปฏิบัติงานในภูมิภาคตามภูมิลำเนาเป็นลำดับแรก
ก็ ถือว่าคนในประเทศ
ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสสท่านผู้บริหารสพทและผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวกับโครงการทุนการศึกษาเพื่อการขยายโอกาสและ
ครั้งนี้ 1,200
1,200 ทุนครับ ไปเรียนต่างประเทศ100 คนในประเทศ 1,100 คน ก่อนจะไปน้องต้องสอบ IELTS ได้ 5.5 ก่อน ถึงจะส่งไปแล้วก็ไปเนี่ยจะไปเรียน Foundation 1 ปี เพื่อให้ปรับสภาพของภาษาแล้วก็ความสามารถในการเรียนในต่างประเทศครับ แล้วค่อยกลับมาครับ ก็จะได้บทเรียนจากคราวที่แล้วมาพอสมควร
โครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศ Outstanding Development Opportunity Scholarship หรือ ODOS รุ่นที่ 2 เทอมหนึ่งนี้ทางกสศ.ประกาศรับสมัครนักเรียนนักศึกษาเพื่อเข้ารับทุน ตั้งแต่ 16 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา และในวันที่ 19 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2568 สถานศึกษาจะคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่ยื่นเสนอชื่อ 5 คน ผ่านระบบกสศ.โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือ 1. นักเรียนยากจนและยากจนพิเศษ 2. กลุ่มนักเรียนรายได้ไม่เกิน 12,000 บาท กสศ.จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและยืนยันรายชื่อในช่วง 14-20 ตุลาคม 2568 และจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับทุน ในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 และดำเนินการจัดทำสัญญาหรือข้อตกลงต่อไป